สายตาสั้นมากๆ จะแต่งหน้ายังไง เพราะเวลาถอดแว่นแล้วนั่งที่โต๊ะเครื่องแป้งคือมองอะไรไม่เห็นเลยอะมาดูนี่นะ เราก็จะต้องใช้กระจกที่สามารถเอาหน้าไปเข้าไปจู้ใกล้ๆแบบนี้เลยนี่เอาเข้าไปใกล้ชิดๆแบบนี้เลย แว่นแต่งหน้าค่ะ ให้เพื่อนๆหาเป็นแว่นใสพลาสติกน้ำหนักเบานะคะ ที่ไม่มีแป้นจมูก แต่เดี๋ยวเรื่องแว่นแต่งหน้านี่อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งคือเพื่อนๆไม่ควรใช้แว่นสายตาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะมันจะมีสารสกัดบางอย่างที่อยู่ในครีมบำรุงผิว ครีมกันแดด แล้วก็เมคอัพเข้าไปทำลายชั้น multi-coat ของแว่นสายตาเราได้ เพราะฉะนั้นเราควรแยกมาใช้แว่นต่างหากนะคะ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของการใส่แว่นสายตาขณะแต่งหน้าเราจะสามารถเก็บรายละเอียดการลงครีมบำรุงผิว เกลี่ยครีมกันแดด ครีมรองพื้น การลงแป้งเกลี่ยแป้งเนี่ยได้ดี เราจะเห็นภาพรวมได้ชัดว่าแป้งมันไปหนักตรงไหน มันไปหนาตรงไหนสองข้างเท่ากันไหมว่าคิ้วตาแก้มเอ๊ะมันเท่ากันหรือยังนะ สมัยก่อนเราก็เป็นคนที่ถอดแว่นแล้วแต่งหน้านะ มองทีละ part มองทีละส่วนเนาะแต่งหน้าออกมาบางทีคิ้วเบี้ยว หรือสีของตาอ่ะมันไม่เท่ากันสองข้างเนาะพอเราใส่แว่นช่วยมันก็ดีขึ้นมากเลย จะมีอยู่แค่ขั้นตอนเดียวที่จะถอดแว่นคือการกรีดอายไลเนอร์กับการลงสีที่ตานอกนั้นก็จะใส่แว่นหมดเลยทำไมไม่ใส่คอนแทคเลนส์ก่อนแต่งหน้าเอาล่ะเคยใส่แล้วค่ะ แต่ตามันแห้งมากไปไม่รอด และนี่ก็คือวิธีการแต่งหน้าสำหรับคนสายตาสั้นอย่างเรานะคะ เมื่อแต่งเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแว่นที่ใช้จริงในชีวิตประจำวัน จริงๆเรามีแว่นหลายประเภทมากเลย เอาไว้มีโอกาสจะมารีวิวให้ฟังนะ ฝากนิดนึงใครที่มีสเปรย์ล็อกเมคอัพนะคะ เอามาฉีดจะดีมากๆ เพราะมันจะช่วยกันไม่ให้เมคอัพมันเลื่อนหลุดหรือปลิวออกมาเปื้อนแว่นที่เราใช้งานประจำนะคะ ช่วยยืดอายุการใช้งานของเลนส์ไม่ให้ขุ่นให้มัวนะคะ เพราะเลนส์ย่อบางเนี่ยราคาแพงมากจริงๆค่ะ